ชีวิตก็คือเวลาคุณพูดกับเทพกีฬาอย่างกวาร์ดิโอลาหรือมูรินโญ่เขาจะชมว่าคุณคือคนส่วนน้อยที่ดูเป็น พูดเป็น สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องแชมป์จัดไปวันนี้เป็นโชว์ที่สำคัญที่สุด เป็นของขวัญชิ้นที่ใหญ่ที่สุดที่ไม่มีใครจะมอบให้กับคุณได้นอกจากผม ของขวัญปีนี้ก็คือ สิ่งที่จะทำให้เวลาคุณไปเจอกับเมสซี่โรนัลโด มูรินโญ่ เป๊ป และเขาจะบอกว่า โอ้โห คุณแน่มาก How to watch the game like Messi, Ronaldo, Pep Guardiola and Jose Mourinho จัดไป สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นี่คือช็อตสำคัญสุด last season นัดรองสุดท้าย แชมป์เก่าเรือใบแมนซิตี้เยือนรังนกขาวสเปอร์ Last season's most defining and decisive moment ถ้าชนะแมนซีจัดจัดไปเป็นทีมแรกที่คว้าแชมป์ลีกสิงโต สี่ seasons ติดต่อกัน แต่ถ้าเสมอแชมป์อาจตกเป็นของปืนสงกรานต์อาร์เซนอล If Man City wins, they make four champs in a row. If not, Arsenal will hey เหลือแค่ ห้า นาทีแมนซีชุดเข้มนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ดูความขยันแนวรุกสเปอร์เปลี่ยนจากรับเป็นรุก กองหน้าคือกองหลังชั้นแรก บอลอยู่ในเท้าซนฮึงมิน Just five minutes to go, Son is through. กองหน้า ASiAN คนแรกที่คว้ารางวัลบอลทองคำของพรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบสอง
ก็ยังไม่ใช้ลายจังหวะนี้ของซอนเฮืองมินโอ้โหข้างในมีจอห์นสันซอนขอซัดเองหนึ่งศูนย์ซอนเฮืองมินขวา ขวาแล้วปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหหนึ่งศูนย์ไปเลยครับ
ทั้งสนามไม่มีใครชัวร์กว่าเขาอีกแล้ว และถ้าต้องมีใครสักคนที่ทั้งสนามเทใจว่าชัวร์ที่สุดต้องเป็นซอน The twenty twenty-two Premier League top scorer.
ซอนเฮืองมินแล้วครับโอ้โห
ถ้าเข้าแมนซีจะพลาดแชมป์ซอนซัด